โอ้โหที่ดินเงินผ่อนสามสิบหกงวดฟังไม่ผิดนะบรรยากาศเนี่ยก็โอ้โหอย่างหรูเลยนะครับทำพูลวิลล่าได้สบายเลยนี่มีสระน้ำยุติซีเลนด้วยแต่ที่สำคัญคือมันผ่อนได้อ้าวหมดแล้วหมดเลยเหลือไม่กี่แปลงไปเดี๋ยวผมพาไปคุยกับเจ้าของใจดีว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหกำลังสวยงามเลยไปเลยกลับกล้องก่อน เนี่ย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 ชอบตรงบรรยากาศตรงที่มีที่ที่มันมีหญ้าเขียวขจีแล้วมีสระน้ำแล้วก็ตัดด้วยรั้วคาวบอยแล้วก็มีบรรยากาศไม้ล้อมนี่สวยงามมากโอ้ นี่ข้างหน้านี่สี่เลนเลยนะครับไปไปคุยกับเจ้าของ เชิญเจ้าของมาคุยกันตรงนี้ดีกว่าผมจะได้ไม่ต้องเดินไปอ่ะสวัสดีครับ
ค่ะ
รบกวนเชิญเดินมาตรงนี้สักหน่อยเดียวดีกว่าครับนี่ไม่ใช่หรอกที่ให้เดินมาจะได้ดูบรรยากาศน้ำกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้คุณอะไรครับ
ค่ะเตยค่ะจากโครงการอารยะคีรี
อ่าคุณหน้าคุ้นตากันดีครับอันนี้ก็เป็นโครงการใหม่จากคุณเตยอีกหนึ่งโครงการนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถามคุณเตยก่อนถามไม่กี่คำอ่าไม่กี่คำถามหรอกก่อนที่จะพาเดินเที่ยวเดินชมกันนะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยที่ดินเงินผ่อนจริงไหมครับ
ค่ะตรงนี้ทางโครงการนะคะเปิดให้ผ่อนได้ค่ะพี่
กี่งวดครับ
นานสุดสามสิบหกเดือนค่ะ
วางเงินเท่าไหร่
วางเงินนะคะก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาที่ดินค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถามว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงพูดง่ายๆเลยรู้ก่อนว่าวาง
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รู้ก่อนว่าผ่อนได้สามสิบหกงวด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันอยู่ที่ไหนกันครับคุณเตยครับ
ตรงนี้อยู่ที่เอ่อตำบลหนองโอ่งค่ะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
โอ้ภูเขารอบด้านเลยอะครับ
ค่ะ
อยู่ที่หนองโองอู่ทองสุพรรณบุรีเอ๊ะตรงนี้มันไกลจากอำเภออู่ทองไหมครับ
เอ่อตรงนี้ห่างจากหอนาฬิกาอู่ทองแค่เก้ากิโลค่ะเพราะว่าอยู่ตรงกมที่เก้าถนนเส้นสามสามสามค่ะ
ก็ไม่ไกลมาก
ค่ะ
แล้วมันไกลจากกรุงเทพมากไหมฮะ
ถ้าขับรถจากกรุงเทพอะค่ะพี่บอยเตยขับรถไปกรุงเทพก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆค่ะ
อ่าอ่ะคำถามต่อไปวันนี้จะถามจังเลยถามเพื่อให้ผู้ผู้ชมได้รู้เพราะมันเหลือไม่กี่แปลงนะครับ
ค่ะ
อย่างแปลงเนี้ยน้ำมันมาจากไหน
ตรงนี้น้ำนะคะมาจากห้วยธรรมชาติค่ะพี่บอย
คือน้ำมาเอง
ใช่เออเราเราเรามีการขุดวางระบบน้ำมาจากห้วยธรรมชาติค่ะ
แล้วหน้าแล้งไหม หน้าแล้งมันจะมีมาไหมฮะน้ำ
มีค่ะพี่บอย
ยังมีอยู่
มีค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยเขาทำนากันแล้วก็เตยการันตีว่าทำนาได้ทั้งปีเลย
อ่ายุบบ้างแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ขาดน้ำ
ค่ะแต่ว่าดินเก็บน้ำอยู่ค่ะพี่บอย
แล้ว อ่าโอเคมันเป็นดินที่ดินเหนียวแปลงหนึ่งส่วนใหญ่ของเราเนี่ยกี่กี่กี่ไร่
ค่ะ ค่ะ แปลงค่อนข้างที่จะเอ่อใหญ่นิดนึงนะคะพี่บอยมันจะอยู่ประมาณไร่ครึ่งค่ะเพราะว่ามันมีโซนที่เป็นบ่อน้ำจัดสวนเลยแล้วก็เป็นืโซนปลูกบ้าน
อ้าว อ ม เอาง่ายๆเลยว่าแปลงละไร่ครึ่ง
ใช่
ถามตรงๆแบบไม่ต้องอ้อมค้อมเลยครับไร่ครึ่งขายเท่าไหร่
ค่ะ ขายสองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทค่ะ
หนึ่งไร่ครึ่งเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ไร่หนึ่งก็ไม่ถึงคืออันนี้มันคือไร่ครึ่งราคารวมไร่ครึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ
สองล้านสามแสนเก้าหมื่น
ค่ะ
ออกค่าโอนให้ด้วย
เรียบร้อยค่ะ
อ่าโอ้โหวิวข้างหลังคุณเตยสวยมากรถวิ่งกันเต็มเลยนะครับ
ค่ะ
ราคาเนี้ย ได้อะไรบ้างน้ำไฟฟ้า
ไฟฟ้าประปาเราขยายให้ครบครันเลยนะคะพี่บอยไฟฟ้าก็คือเป็นของภูมิภาคประปาก็เป็นการประปาส่วนภูมิภาค
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงประปาภูมิภาคด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไฟฟ้าก็ภูมิภาค
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ที่คุณเตยเหลือไม่กี่แปลงเนี่ยเพราะว่าลูกค้ามาจับจองไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีขุดบ่อให้
ใช่
แต่แต่นะแง้มนิดนึงถ้าต้องการแบบที่เต็มเต็มไม่มีขุดบ่อก็มีอยู่ติดกันนี่เลย
มีแต่เหลือแค่แปลงเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนี่นี่นี่อยู่ฝั่งตรงนี้นี่เองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นยังมีอยู่บางคนเขาไม่ชอบขุดบ่อนะครับ
ค่ะ
ทีนี้บ่อเนี่ยลึกไหมฮะ
บ่อไม่ลึกค่ะพี่บอยประมาณเออมันมันมีการออกแบบคือมันจะเป็น layer ตะพักนะคะ
slope ลงไปเรื่อยๆอ่า
ใช่ค่ะ slope slope ลงมันจะไปถ้าลึกก็คือตรงกลางก็ไม่เกินสามเมตรค่ะ
และอันนี้มีปลาคาร์ฟมีปลาอะไรหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
อ้าวโอเคน่าสนใจอย่างนี้คุณเตยครับบางคนเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่ามันอยู่ใกล้อะไรบ้างบางคนเนี่ยโอ้โหหูตาร้อนเผาแล้วอยากได้เขาอยากจับพิกัดนะครับ
คือตรงเนี้ยค่ะอยู่ระหว่างเอ่ออู่ทองจะไปดอนคา นะคะ
มีวัดมีโรงเรียนมีตลาดนัดอะไรใกล้ๆบ้าง
ค่ะก็คืออยู่ ใกล้กับหน้าผาแกะสลักเนี่ยค่ะประมาณสิบห้านาทีค่ะพี่บอยซึ่งมองไปเราก็จะเห็นเห็นเขาลูกนั้นืเลยค่ะพี่บอย
อ ม แล้วถ้าใกล้กว่านี้โรงเรียนมีใกล้กว่านี้ไหมครับ
ตรงนี้ที่ใกล้สุดก็น่าจะเป็นวัดเขาดีสลักอะ
เขาดีสลักจับพิกัดเอาละกันนะครับอ่าหรือไม่ง่ายๆเส้นสามสามสามนี่ดูไฟฟ้าแรงสูงเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อินเทอร์เน็ตมีอยู่แล้ว
มีค่ะ
อ่าสัญญาณโทรศัพท์เต็มพิกัดเลย
ค่ะ
อ่ะอย่างนี้ใครสนใจโทรหาคุณเตยเบอร์อะไรครับ
เบอร์ศูนย์แปดแปดห้าหกแปดเก้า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 ค่ะ
อีกสักรอบช้าๆสิครับ
ศูนย์แปดแปดห้าหกแปดเก้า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 ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวคุณเตยพาไปเดินดูคร่าวๆข้างบนสักหน่อยหนึ่งละกันอ่าตามคุณเตยไปนี่เขามาปลูกบัวอย่างสวยเลยนะครับ
ค่ะ
รั้วคาวบอยนี่ให้กี่ด้าน
รั้วคาวบอยให้สามด้านค่ะพี่บอย
เอ้าทำไมสามด้านล่ะครับ
เพราะว่าด้านหลังเราเป็นเอ่อคูน้ำที่เราดึงเข้ามาค่ะแต่ถ้าลูกค้าอยากจะทำเดี๋ยวเราทำให้ก็ได้นะคะ
อ๋อ อ่ะข้างหลังคือที่เว้นไว้คือมันมีร่องน้ำคูน้ำอ่ะเอ้คุณเตยเนี่ยเนี่ยต้นอะไรข้างหลังนู้นนะฮะนั่นนั่นนะ
ค่ะใช่ค่ะ อ่าต้นนี้จะเป็นต้น
ใช่น้ำเต้าป่ะฮะ
ใช่ค่ะน้ำเต้าแล้วก็ต้นส้มเสี้ยวป่า
เดี๋ยวพาไปเดินดูดีกว่าอ่าถนนข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวเขาไปดูทีหลังอยากจะดูบรรยากาศภายในให้มันแบบบรรยากาศดีๆเลยแล้วอย่างอย่างแปลงเนี้ยตัวอย่างเนี่ยปลูกบ้านตรงไหนครับ
ตรงนี้ค่ะพี่บอย
อ่า
สามารถมีเนื้อที่สามารถปลูกบ้านได้อาจจะสองหลังเลยก็ได้ค่ะเป็นโซนลงจอดรถครัวแล้วก็เป็นตัวบ้านได้เลยค่ะ
เอาง่ายๆเลยคุณเตยถมถมที่ให้แล้ว
ใช่ค่ะ
เห็นอย่างเงี้ยถมที่ให้แล้วนะ
ค่ะ
สูงพอระดับหนึ่งเลยอ่า
สูงเสมอถนนทางหลวงชนบทเลยค่ะ
อ่าแล้วอย่างนี้น้ำมันไม่ท่วมแน่นะครับ
น้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ
ปัญหาใหญ่ของผู้คนส่วนใหญ่คือกลัวน้ำท่วม
ค่ะก่อนที่เหมือนเตยจะซื้ออะค่ะพี่บอยเตยก็มีการมาสำรวจภูมิทัศน์อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคแล้วอย่างที่บอกตอนแรกเนาะเหลือไม่กี่แปลงแล้วหมดแล้วก็หมดเลยอย่างนี้ใครยังไม่มาเนี่ยโทรมาจองก่อนได้ไหม
ใช่ มาดูก่อนดีกว่าค่ะ
มาดูให้เห็นกับตาก่อนอ่า
ใช่ค่ะ มาดูก่อนดีกว่า
อุ้ยต้นอะไรเนี่ยคุณเตย
อันนี้เป็นต้นว่าแม่น้ำโขงค่ะ
อะไรนะฮะ
ว่าแม่น้ำโขงค่ะ
แสดงว่าซื้อมาจากทางอีสานหนองคาย
ก็ซื้อมาจากร้านไม้ล้อมค่ะแต่ว่าต้นไม้พวกนี้ก็จะมาจากอีสานค่ะพวกอุบล
อ๋อ คือส่วนใหญ่เนี่ยมาจากแม่น้ำโขงลุ่มแม่น้ำโขงอ่ามีเสน่ห์เลยนะครับไปเดี๋ยวไปตรงตรงต้นนู้นนิดนึงด้านหลังอยากไปดูคลองน้ำนิดนึงนะครับ
ได้
จะได้ดูบรรยากาศโดยรอบเลยนะครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีต้นเสม็ดแดงค่ะพี่บอยต้นจิกน้ำ
แต่ละแปลงไม่เหมือนกันล่ะใช่ไหมฮะ
ค่ะต้นหมักเม่าต้นคูณซับต้นมั่งมีค่ะ
อ่าเอ้คุณเตยเดี๋ยวถามหน่อยหน่อยคนจีนหรือหลายๆคนที่เขาชอบดูฮวงจุ้ยเขามักจะเอาไปดูกับสินแสหรือหมอดูของเขาตามความเชื่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทิศทางเป็นยังไงบ้างครับ
คือหน้าโครงการของเราอะค่ะพี่บอยหัน หันหน้าเนี่ยไปทางทิศเหนือกับทิศใต้แต่ถ้าฝั่งเนี้ยก็คือจะหันไปทิศใต้คือทิศที่รับลม
อ่าก็
ค่ะหรือลูกค้าจะปลูกบ้านหันไปทิศตะวันออกก็ได้
ก็ลองดูแล้วกันแล้วอย่างนี้มาชมนี่มาได้ทุกวันไหมครับ
มาได้ทุกวันเลยค่ะพี่บอย
อ่ะโอเคสบายใจแล้วของคุณเตยเนี่ยคนเนี่ยเดี๋ยวนี้กลัวกันจังเลย
ค่ะ
ซื้อที่แล้วเนี่ย ถามตรงๆอย่าโกรธกันนะครับ
ค่ะ
จะโกงไหม
อ่า <laughs> เตยไม่เคยโกงค่ะพี่บอยไม่เคยโกงใครเลยแล้วก็เอออย่างกับที่ของเราอะค่ะโฉนดคุดแดงลูกค้าซื้อก็เอากลับบ้านได้เลยแล้วเวลาเราไปโอนเราไปโอนที่กรมที่ดินนะ
แล้วอีกอย่าง อ่าแล้วอย่างอีกอย่างหนึ่งสบายใจคือเนี่ยทำการรีวิวให้คุณเตยเนี่ยโหขายดิบขายดีขายได้เยอะแยะมากมายแล้วเพราะฉะนั้นมีลูกค้าที่การันตีได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ถามเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่แล้วครับยุคนี้คนกลัวกันจังเลยคำถามที่ผมเจอบ่อยที่สุดคือเจ้าของโครงการจะโกงไหมจะโกงไหมจะโกงไหมอยู่อย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นมาดูให้เห็นกับตาก่อน
ค่ะ ค่ะ เป็นเป็นพี่บอยก็ลำบากใจเหมือนกัน
อ่าเพราะฉะนั้นเลยต้องให้ชัวร์เลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จะคัดกรองมาให้ระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือเจ้าไหนโกงก็จะไม่มาละ <laughs> เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสบายใจว่าโครงการนี้มีตัวตนจริง
ค่ะ หรือเข้าไปดูในเพจเลยก็ได้นะคะชื่อเพจอารยคีรีค่ะ
ซื้อ ภาษาไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพิมพ์อารยคีรีก็จะขึ้นว่าขายที่ดินวิวเขาสไตล์รีสอร์ท
อ่านั่นแหละเราก็ไปดูสมัยนี้อย่างที่บอกต้องเช็คกันให้ชัวร์นี่ ที่ให้คุณเตยมาด้านหลังไม่ใช่อะไรแล้วครับอยากจะดูร่องน้ำท่านผู้ชมเนี่ยสงสัยกันเอ๊ะมันเป็นร่องน้ำยังไงขอดูสักนิดนึงมันอาจจะมีหญ้าเยอะขึ้นธรรมดาครับ
ค่ะแต่เราจะดึงน้ำเข้าดูดน้ำออกอะค่ะตรงนี้ค่ะ
นี่ อ่านี่นี่นี่ฮะ
เวลาน้ำเยอะเราก็ปล่อยออก
นี่น้ำเต็มเลยนะแต่มีหญ้าคุมบ้าง
ใช่ค่ะ หญ้ากันดินค่ะพี่บอยแล้วก็จะเป็น
อ่าการดินสไลด์และอย่างหนึ่ง
วิวนา
คุมดิน
ค่ะ
อ่านี่นาเพื่อนบ้านเป็นอย่างนี้แล้วอย่างเงี้ยเวลาเขาฉีดยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนี่เรามีผลไหมฮะ
เอ่อไม่ค่ะพี่บอย
กับกับชาวไร่ชาวนารอบข้างอะนะฮะ
มันก็ค่อนข้างไกลอะค่ะ
อ่ะโอเคครับถามเพื่อสบายใจถามเพื่อแทนใจผู้ซื้ออ่ะคุณเตยเราออกไปทางข้างหน้ากันหน่อยไม่ผิดหวังที่เดินมาตรงนี้ครับมาดูบรรยากาศเขียวขจีอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
หน้าฝนนี่เขียวอย่างนี้ได้ก็สุดยอดแล้วนะครับนี่อยู่ได้จริงปลูกบ้านได้จริงสองล้านสามแสนเก้าหมื่น
ใช่
อ่าไปไปไปเดินเดินข้างหน้าโครงการถนนก็โอเคแล้วครับอ๋อมีภูเขาด้วยเหรอฮะ
เอ่อตรงนี้เป็นวิวนาผืนใหญ่แล้วก็เห็นภูเขาด้วยค่ะเขาที่เห็นก็จะเป็นเขาดินสลักค่ะ
เอ้คุณเตยแล้วอย่างเงี้ยเพื่อนบ้านไม่มีมั้งไหม
มีมีมีค่ะพี่บอย
เอาง่ายๆพูดให้คนจะได้ไม่ขวัญเสีย
ค่ะ ค่ะ
คือเราอยู่ในที่โล่งแล้วอาจจะมองเห็นบ้านคนไม่เยอะแต่ขับรถมานี่ท่านจะตกใจแล้วโอ้โห คือบ้านคนเต็มไปหมดเลย
คือคือหลักๆอะค่ะพี่บอยด้วยด้วยทำเลที่มันเป็นถนนเส้นหลักมันไม่ค่อยมีคนขาย
อืม
ค่ะคือจะเป็นที่ของนายทุนซะส่วนใหญ่แล้วนายทุนเขาก็จะให้เช่าทำนา
เก็บ อ่าโอเคครับเพราะฉะนั้นมันไม่ค่อยมีที่อย่างนี้นี่
ค่ะ ค่ะ
นี่ดูบรรยากาศสิครับคุ้มไม่คุ้มก็ลองดูเอาแล้วกันหนึ่งไร่ขึ้นสองล้านสามแสน เก้าหมื่นแล้วที่อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีง่ายๆนะครับตีสี่เลนเนี่ยมันไม่ค่อยมีหรอกครับหายากมากนอกจากแปลงเราเป็นสิบสิบไร่เลยนี่
ค่ะ อันนี้แบ่งให้แค่ไร่ครึ่งค่ะพี่บอย
อ่าเพราะฉะนั้น
ค่ะเป็นทำเลที่ซื้อก็มีอนาคตแน่นอนค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยเก็บไว้ทำบ้านพักตากอากาศได้
ค่ะ ค่ะทำรีสอร์ททำคาเฟ่อะไรเงี้ยได้หมดเลย
ทำได้หมดเลย
ใช่ค่ะซื้อที่แต่ได้วิวฟรีค่ะพี่บอย
อ่ะคุณ อ่าวิวคุ้มนี่เดี๋ยวคุณเตยเราไปทางเข้ากันนี่เดี๋ยวขออนุญาตชมดูตรงนี้ก่อนนี่ของเพื่อนบ้านอ่าเหลือเหลืออีกไม่กี่แปลงก็ลองมาดูเอานะครับว่าถูกโฉลกกับแปลงไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นัดคุณเตยก็ลงหน้าสักวันหนึ่งเนาะ
เอานัดมาได้เลยค่ะพี่บอย
อ่า
รอได้รอได้ตลอดชีวิต
<laughs> ขอให้
ค่ะ
นัดมาล่วงหน้าเถอะ
ค่ะ
อ่ะรบกวนขอเบอร์คุณเตยไว้ก่อนเดี๋ยวจะลืมอีก
ได้ค่ะศูนย์แปดแปดห้าหกแปดเก้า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 ค่ะ
อ่าอีกรอบเดียวครับ
ศูนย์แปดแปดห้าหกแปดเก้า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 ค่ะ
อ่ะโอเคไปเราไปดูกันนะครับรั้วคาวบอยก็ให้เป็นเขาเรียกว่าด้านข้างในอย่างนี้เลยที่เราเห็นกันนะครับ โอ้แปลงนี้สวยงามมากนะครับสวยทุกแปลงแหละนะครับ
ได้ต้นไม้ไปก็คุ้มแล้วพี่บอย
อ่าต้นไม้นี่ต้นหนึ่งหลายหมื่น
หลายหมื่นค่ะ
ครับมันเป็นไม้ล้อมขนาดใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อประปาเนี่ย ภูมิภาคเนี่ยแถวนี้แรงไหมครับน้ำ
อ๋อประปาภูมิภาคเป็นประปาที่ดีที่สุดแล้วค่ะพี่บอย
คือ
ค่ะ
ไม่มีการหยุดไหลบ่อย
ไม่มีไม่มี
อ่าโอเคครับไปนี่ปลูกบ้านตรงข้างบนเนี่ยนะครับโอ้สิบกว่านาทีเดินมานี่ไวมากแต่เหมือนกับยังไม่ได้เห็นอะไรมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วน้ำมันไม่มีไหลหลากมาจากแถวรอบข้างนะ
เราถมที่สูงมากค่ะพี่บอย
อ่ะโอ
ด้วยด้วยภูมิทัศน์นาค่ะคือมันก็เป็นที่ลุ่มแต่ว่าเราก็ถมให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าพยายามจะถามแทนใจผู้ซื้อนั่นแหละเขากลัวในเรื่องไหนก็จะถามย้ำเรื่องนั้นน่ะนะครับ
ค่ะ
นี่ ไปไปข้างหน้าใกล้ๆถนนยังเหลือนะ
ยังมียังมีอยู่ค่ะพี่บอย
อ่าขอขอให้โทรนัดมานะครับนี่
ค่ะบางคนชอบแปลงในหน่อย เพราะว่าบางทีเหมือนอาจจะกลัวเสียงรถ ค่ะ
คือบางคนเนี่ยหนีจากกรุงเทพหนูจากเมืองหลวงมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องการสงบเขาก็ไม่อยากมาฟังเสียงรถ
ค่ะ ก็ส่วนมากจะแปลงในจะไปก่อน
อ่า
ค่ะ
หน้าถนนส่วนใหญ่ก็จะไว้ค้าขาย
ใช่ค่ะไว้ลงทุนค้าขายต่อยอดทำออฟฟิศทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเด่น
อ่า
ค่ะ
เนี่ยฮะที่เปล่าๆยังพอมีบ้างก็ลองโทรมาคุยดู
ค่ะ
นี่ตรงออกไปก็คือสี่เลนแล้วที่เห็นรถวิ่งเยอะๆนะครับ
ใช่
ไฟฟ้ามารอหมดแล้วอ่ะโอเคนี่สวยงามมากแปลงละไร่ครึ่งทวนใหม่นะสองล้านสามแสนเก้าหมื่นนะครับกับโครงการอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ โครงการอารยาคีรีค่ะ
อ่ะโอเคครับก็ขอให้คุณเตยได้ปิดโครงการไวๆแล้วท่านผู้ชมรีบโทรมาแล้วกันมานัดชมก่อนที่มันจะหมดแล้วกันโครงการสวยๆอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณเตยมากก็ขอให้ปิดโครงการไวๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ